ไม่ถึงขนาดนั้นละค่ะ
เออ ครับไม่ไม่ขนาดนั้นนะ
ค่ะ รักษาได้ค่ะพี่
สงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับซึ่งเราติดตามข่าวมาเลยครับ
มีป่าสนสองใบนะครับ ซึ่งเป็นป่าสน เขาเรียกว่าที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับ ที่มีระดับต่ำที่สุดจากระดับน้ำทะเลปานกลางนะครับ ที่ประมาณ เจ็ดร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเล
ครับ
นะครับ เรามีทรัพยากรป่าไม้ทรัพยากรสัตว์ป่านะครับ ไม่แพ้ทางห้วยขาแข้งนะครับ ความหลากหลายนะครับ แม้กระทั่งช้างป่าหรือแม้กระทั่ง ล่าสุดที่เราถ่ายรูปได้เสือเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เข้ามาในโซนนี้ก็แสดงว่าพื้นที่ของเราเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์นะครับ
ปัจจุบัน
ปัจจุบันนะปัจจุบันที่เราทำงานวิจัยศึกษาตั้งกล้อง Camera Trap นะของเราประชากรช้างนี่ไม่เยอะมีอยู่ประมาณสิบตัวนะหนึ่งโขลงหนึ่งโขลงเดียวซึ่งอยู่ติดกับเขตขาแข้ง
อ๋อ ครับ
เสือนี่ถ่ายเพิ่งถ่ายรูปได้ตัวเดียวที่ยืนยันนะฮะเป็นเสือเพศผู้นะครับซึ่งซึ่งเสือโคร่งครับเสือโคร่งครับ
เป็นเสืออะไรนะฮะ เป็นเสือโคร่ง
ใช่ครับการมีเสือโคร่งก็คือหมายถึงมีอะไรมันก็มีทรัพยากรสัตว์ป่าที่มีเหยื่ออย่างน้อยเหยื่อที่เป็นเสือโคร่งนะฮะวัวแดงกระทิงเก้งกวางต้องมีเพียงพอสัตว์ชนิดนี้ถึงจะมาอยู่ได้ซึ่งของเรา
ใช้เครื่อง
ท่านยุทธพงศ์ดำศรีสุขครับเรียนเชิญ
ไหนนะครับเนี่ยรอบๆโรงเรียนผมนี่ก็เวลาไฟไหม้ป่าทีเนี่ยคือแทบจะหายใจไม่ออกเลยนะครับเพราะนั้นก็ขอฝากประเด็นนี้ด้วยนะครับว่าเออเราจะ มีวิธีการจัดการ
หัวหน้าส่วนกลาง ได้มา
ที่ปราจีนบุรีเขาจะจัดนะครับเราก็ต้องดูเวทีเขาก่อนว่าว่าจบไหมอะไรไหมนะครับ เราเปิดโอกาสแล้วเรามีมาตราที่จะอนุญาตให้คุณใช้ประโยชน์ได้เก็บหาได้
ครับ
มัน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 มีปัญหาอยู่
ครับ
มีตัวแทนมีส่วนร่วมนะในการอัปเดตและก็วางแผนเข้ามานะสำหรับอุทยานเนี่ยการปฏิบัติงานของเราด้วยกันมาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยตั้งแต่ของพรบอุทยาน
เพราะว่าเราสำรวจร่วมกับอุทยานใช่ไหมครับท่านผู้นำชุมชนเนี่ยน่าจะเป็นกรรมการด้วย
ครับ
มีผู้แทนภาคประชาชนด้วยนะครับ
นะครับ
มือราคาเป็นล้านราคาเป็นล้านบาทเลยนะครับในการที่จะมาทำแนวเขตต่อไปนี้ที่เราสำรวจกันไว้ทั้งประเทศเนี่ย สี่จุดสอง ล้านไร่ผู้เกี่ยวข้องประมาณ สามแสนกว่าคน สี่พันสองร้อย กว่าชุมชนนะครับเราจะมีขอบเขตของเราที่เป็นที่รู้กันที่ยอมรับแล้วอย่าขยายเพิ่มโดยเด็ดขาดนะครับนะผมฝากไว้เท่านี้นะครับ
ครับแนวเขตที่ว่า
จำคุกศาลตัดสินแล้วด้วยนะ นะครับแล้วก็เรามีรางวัลนำจับด้วยนะให้รู้สึกให้หมื่นบาทนะครับนี่เรามีโทษนะครับพีมูฟหรืออะไรต่างๆองค์กรเอกชนไปให้ ข้อถกแถลงหรือความเห็น
ถามคือในเรื่องไม้ไผ่ไม้ลวก อย่างเงี้ยค่ะ ในกรณีเนี้ยกำนันอยากจะถาม แล้วก็กำนันก็จะฝากชาวบ้านด้วยว่า ถ้ากรณีก่อนที่จะไปตัด ก็ขอให้แจ้งผู้นำ แล้วผู้นำจะได้ประสานกับทางเจ้าหน้าที่อุทยาน นะคะ
มีลมหายใจ
ค่ะมุมนี้โอเคไหมคะ ยังไงนะคะ ให้ผู้
โอเคอยากให้ท่านผอพูดถึงการอยู่ร่วมกันระหว่างชุมชนกับอุทยานของก่อนหน้านี้หน่อยค่ะเพราะว่าทราบว่าที่นี่คืออยู่ร่วมกันได้อย่างแบบปกติแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก
ครับ
ค่ะ
ก็อยากจะเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ฝากไปถึงพี่น้องทางบ้านนะครับอุทยานแห่งชาติเนี่ยประกาศโดยกฎหมายเป็นพระราชกฤษฎีกา มีขอบเขตชัดเจนนะครับแล้วก็มีบทห้ามต่างๆบทลงโทษต่างๆเพราะเราต้องการที่จะพิทักษ์รักษาทรัพยากรป่าไม้สัตว์ป่าของเราไว้ส่งต่อสู่รุ่นลูกรุ่นหลานนะครับให้เป็นป่าสมบูรณ์นะครับหลังจากหลังจากที่เขาเติบโตขึ้นเขาจะได้ไม่มาว่าเราว่าทำไมรุ่นเราเนี่ยใช้กันจนหมดนะครับแล้วกฎหมายใหม่ของเรามันก็คือ มันก็เป็นเครื่องมือตัวหนึ่งนะครับเครื่องมือตัวหนึ่งที่จะทำให้ คนเนี่ยซึ่งมันแตกต่างกันนะครับที่นี่โชคดีที่นี่อยู่แบบว่าอนุรักษ์รักษาปัญหาต่างๆมีน้อยนะครับแต่ก็มีปัญหาอยู่เพราะปัญหาข้อกฎหมายว่าเราไม่เคยมีกฎหมายที่เปิดให้เขาอยู่ได้อย่างถูกกฎหมายแต่วันนี้เรามีแล้วเครื่องมือตัวนี้ได้ถูกใช้แล้วเมื่อปีหกสองที่มานะครับที่ผ่านมามีมาตราสิบสี่มาตราสิบห้าเพื่อไม่ใช่เพื่อใครเพื่อพี่น้องที่อยู่ที่นี่และพอเขาอยู่ดีมีสุขเขาคิดว่าเขารู้อยู่แล้วแหละป่ามีประโยชน์และเขารักษาป่าให้สมบูรณ์นะครับพวกคนที่อยู่กลางน้ำปลายน้ำหรือเด็กในอนาคตลูกหลานของเราก็จะได้รู้ว่า คนบรรพบุรุษของเราเนี่ยได้ช่วยกันไว้ได้ช่วยกันรักษาไว้ให้เขานะครับผมครับ
สิ่งหนึ่งที่เมื่อกี้หลังจากการเสวนาเราทราบนะคะว่าส่วนใหญ่ปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชนนี้ก็คือในเรื่องของการเก็บของป่าไม่ว่าจะเป็นหน่อไม้หรือว่าอะไรต่างๆภายในอุทยานตรงนี้อุทยานจะมีการพูดคุยกับชาวบ้านหรือว่ามีการร่วมมือกันแก้ปัญหายังไงบ้าง
ก็อย่างที่บอกว่าถ้าเราถ้าเราพูดว่ามันเป็นปัญหาเนี่ยก็เพราะว่าเดิมกฎหมายมันไม่เปิดไม่อนุญาตมันไม่มีมาตราหกสิบห้าแต่ณวันนี้เรารู้แล้วว่าคนเนี่ยอยู่กับป่าได้คนรักษาอยู่คำว่าอนุรักษ์นี่ไม่ใช่ว่าห้ามทำอะไรเลย อยู่กันแบบอย่างให้ยั่งยืนสามารถใช้ประโยชน์ได้แต่ต้องมีเงื่อนไขมีหลักมีเกณฑ์เราถึงมีมาตราหกสิบห้าเปิดโอกาสซึ่งเขาทางอุทยานกับชุมชนทางพี่น้องเนี่ยได้ไปสำรวจร่วมกันแล้วนะครับว่าช่วงเวลาไหนเห็ดจะขึ้นมาหน่อไม้จะได้ประมาณไหนไม่ใช่ว่าต่างคนมือใครยาวสาวได้สาวเอานะครับใครใครมีรถกระบะนู่นนี่ใครมีรถบรรทุกก็เอาไม้ไผ่ออกไปเยอะแยะมากมายนะครับตอนนี้มันต้องมีหลักมีเกณฑ์ว่าคุยกันแล้วว่าตรงนี้ช่วงเดือนนี้ใครจะเข้าไปเอาอะไรที่ไหนยังไงซึ่งทางอุทยานเนี่ยเขาทำเรียบร้อยแล้วนะเขาก็มีกรอบมีกรอบในการสำรวจของเขาตอนนี้เหลือแค่ว่า ทำยังไงให้ทุกอย่างมันเป็นมันเป็นอะไรที่ว่าเข้าใจตรงกันแล้วพี่น้องเข้าใจว่าได้แค่ได้เท่านี้ได้ประมาณนี้นะครับแล้วอุทยานเราก็ยอมให้เท่านี้ประมาณนี้ที่จะไม่ผิดกฎหมายนะผม
ในเรื่องของพรบตัวใหม่อะค่ะมันขัดแย้งต่อวัฒนธรรมหรือว่าวิถีการดำเนินชีวิตของชาวบ้านยังไงบ้างคะ
คือที่ผมฟังที่ผมฟังเมื่อกี้คือน่าจะเป็นวิถีชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงซึ่งซึ่งเขาจะมีวิถีของการทำไร่หมุนเวียนทำไร่เลื่อนลอยของเขาคือเขาจะต้องทำตรงนี้แล้วเขาจะต้องทิ้งไว้ให้มันให้ดินมันสมบูรณ์ฟื้นฟูแล้วเขาก็จะกลับมาทำใหม่แต่ว่าในอดีตของเราการสำรวจของเราเนี่ยเรามองว่าอันนี้คือขาดความต่อเนื่องในการใช้ประโยชน์เรามองว่า ปล่อยให้ลูกไม้ขึ้นแล้วอะไรแล้วเนี่ยมันมันจะไม่ได้มันเท่ากับว่าคุณไม่มีความจำเป็นแต่อย่างที่บอกนะครับว่ากระทรวงเรากรมเราเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่อยู่กระทรวงเดียวไม่ใช่กรมเดียวประเทศนี้มีหลายกระทรวงมีหลายหน่วยงานคนก็เช่นกันมีหลายวัฒนธรรม เราก็ เมื่อกี้ผมบอกแล้วมีมติครม.สามสิงหาห้าสามรองรับวิถีกะเหรี่ยงนี้ไว้นะครับให้ส่งเสริมให้เขาอยู่เพราะเราก็เห็นคุณค่าว่าวิถีของเขาคือวิถีของการอนุรักษ์แต่อย่างที่บอกว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงของการที่เราก็มีกฎหมายใหม่ มติครม.เขาไม่ใช่ของกระทรวงเราไม่ใช่ของกรมเราแต่เราก็มีกฎหมายของเราแต่ละหน่วยงานต่างเขามีกฎหมายมีระเบียบของตนเองตอนนี้เราก็ต้องมาฟังเขาในการประชาวิจารณ์เราต้องทำความเข้าใจกับเขาทำความเข้าใจเขาถ้าสมมุติว่าเราเข้าใจแล้วเรายอมให้เขาทำแบบนี้ สังคมรอบนอกสังคมอื่นเพราะคนไทยมีเจ็ดสิบ เจ็ดสิบล้านคนเขามองแบบนี้หรือเปล่าทำไมถึงยอมแบบนั้นแบบนี้อย่างที่เมื่อกี้ขอโทษนะครับท่านคุณครูบอกว่าท่านมีที่ดินแค่หลักตารางวาผมก็เช่นกันมีหลักตารางวาเองแต่ที่นี่มีกันมากมายสมมุติว่าถ้าไร่หมุนเวียนถ้าไร่หมุนเวียนแล้วต่อคนเนี่ยกลายเป็นว่า คนคนหนึ่งมีตั้งห้าสิบไร่สมมตินะสามสิบไร่เนี่ยมันจะมากไปหรือเปล่านะครับหรือการเผาป่าเนี่ย นะครับตกลงกันยังไงจะเผาหน้าไหนอะไรยังไงมีกติกายังไงหรือจะห้ามเผาเลยถ้าเขาบอกว่า ไม่เผา มันจะผิดวิถีชีวิตของเขาเดี๋ยวก็ต้องมาคุยกันทุกอย่างอย่างที่กระทรวงเราบอกนะว่าเราจะต้องทำความเข้าใจและ สร้างการมีส่วนร่วมนะครับให้มากที่สุดนะครับเพราะเราก็คือคนเหมือนกันคนไทยเหมือนกันเราจะต้องอยู่อย่างมีความสุขร่วมกันบนแผ่นดินนี้ภายใต้ทรัพยากรที่มีอย่างจำกัดและเรามีโจทย์ที่จะต้องส่งมอบต่อให้กับลูกหลานของเราในอนาคตด้วยนะครับผมครับ
ค่ะเชื่อว่าการเสวนาในครั้งนี้ค่ะจะเข้าถึงชาวบ้านได้จำนวนหนึ่งแต่ว่าชาวบ้านอื่นๆที่อาจจะไม่ได้เข้าร่วมการเสวนาหรือว่าอาจจะไม่ได้รับรู้ถึงพรบตัวใหม่ต่อไปทางกรมอุทยานมีการดำเนินการยังไงบ้างคะ เพื่อสร้างการรับรู้อะ
เริ่มแรกเริ่มแรกเลยนะครับเราหวังว่าเราหวังว่าเนี่ยจะบอกต่อผู้นำชุมชนเนี่ยเขาเขารู้เขาก็เป็นราชการเขาก็จะไปบอกต่อสื่อมวลชนก็เช่นกันนะครับกรมอุทยานเราก็เล็งเห็นว่าทุกวันนี้เป็นโลกของยุคโซเชียลนะครับสื่อมวลชนนี่มีบทบาทมากนะครับเพราะ ถ้าสื่อมวลชนเนี่ยเป็นปากกระบอกเป็นเป็นเสียงให้กับเราเนี่ยการรับรู้จะเพิ่มเดี๋ยวนี้คนไม่ว่าจะเป็น อะไรช่องต่างๆมีมากมายช่องทางในการสื่อสารมีมากมายนะครับ ดังนั้นก็ฝากว่าให้พี่น้องนะครับที่อยู่ทางบ้านก็ตามนะครับถ้าเราอาจจะไม่รู้เรื่องของช่องทีวีอะไรก็ตามแต่ลูกหลานเรารู้หรือข้างบ้านเราก็เปิดดูนะครับขอให้ความสนใจกับสิ่งนี้นะครับขอให้ความอย่าคิดว่ามันไกลตัวเราอย่าคิดว่าอยู่กรุงเทพอย่าคิดว่าอยู่ไกลป่า นะครับป่าไม่ได้อยู่ไกลเราเลยนะครับขอให้ให้ความสนใจแล้วก็บอกต่อแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กับกรมอุทยานกระทรวงทรัพย์ของเรานะครับว่าเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเราเองเรากำลังทำเพื่อลูกหลานเรากำลังเพื่อประเทศชาติเราถ้าพูดให้ไกลไปกว่านั้นเรากำลังทำเพื่อโลกใบนี้นะครับเหลือน้อยเต็มทนแล้วทรัพยากรป่าไม้นะครับเราต้องช่วยกันครับขอฝากวิงวอนให้กับพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องทางบ้านนะครับให้ช่วยกันบอกต่อให้เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมครับ
มีใครเพิ่มเติมไหมคะ โอเคขอบคุณค่ะ